ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 54 นะครับ โจทย์ถามหาค่าของ cot arc cot 7บวก arc cot 13บวก arc cot 21บวก arc cot 31 เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค ในข้อนี้พี่แบงค์เขียนโจทย์ออกมาใหม่อีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันนะ คือ cot ของ arc cot 7บวก arc cot ของ 13 บวก arc cot ของ 21 บวก arc cot ของ 31 โดยปกติเวลาเราเห็นมุม arc cot อย่างนี้ เราก็กำหนดให้มันคือ A B C แล้วก็ D แล้วปกติเราก็จะต้องไปวาดรูปสามเหลี่ยม A B C อะไรก็ว่ากันไป แต่ข้อนี้พี่แบงค์เห็นว่าสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือเป็น cot ของ arc cot เรามีกฎพื้นฐานของ cot จริงๆก็คือถ้าเป็นตัวเดียวกัน cot เจอ arc cot ของ x ออกมาก็คือ x ทันทีเลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์ก็เลยเลือกที่จะไม่ต้องไปเขียนสามเหลี่ยมแล้วกัน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น cot ของ a บวก b บวกกับ c บวก d แต่ปกติเรามีสูตร cot เนี่ย cot ผลบวกอะ่ะ เรามีสูตรว่าอะไรนะ cot a บวก b ท่องสูตรเร็ว มันคือ cot b บวก cot a ส่วนด้วย เอ๊ะ ไม่ใช่สิ สูตร cot พี่แบงค์บอกให้จำไงนะ วิธีการจำคือให้ไปรื้อฟื้นมาจาก tan ก่อนปะ tan a บวก b ได้อะไรครับ ได้ tan a บวก tan b ส่วนด้วย1ลบ tan a tan b และสูตร cot ล่ะ เราบอกว่าสูตร cot คือสูตรของ tan โดย กับบนลงล่างกับล่างขึ้นบน กับซ้ายไปขวากับขวามาซ้าย ดังนั้นจึงกลายเป็น cot b cot a ลบ1ส่วนด้วย cot b บวก cot a ประเด็นตอนนี้ที่พี่แบงค์มีอยู่คือมันมี4ตัว แปลว่าพี่แบงค์จะต้องใส่วงเล็บแบ่งกลุ่มมันถูกปะแบ่งเป็น a บวก b ครั้งหนึ่งกับ c บวก d ครั้งหนึ่งละกัน ดังนั้นถ้าใช้สูตรตามที่เมื่อกี้ให้มาความหมายของตัวนี้ก็คือตัวหน้า แล้วตัวนี้คือตัวหลัง ดังนั้นก็เลยกลายเป็น cot c บวก d ขึ้นมาก่อน คูณอยู่กับ cot a บวก b ตามมา แล้วลบกับ1หารอยู่กับ cot c บวก b คูณไม่ใช่คูณขอโทษครับ บวกกับ cot a บวก b ทีนี้จะไปหา cot c บวก b กับ cot a บวก c บวก d ครับขอโทษเมื่อกี้เขียนผิดนะครับตัวนี้ ต้องเป็น c บวก d กับ c บวก d โอเคขอโทษด้วยครับเขียนผิด ทีนี้จะหา cot c บวก d กับ cot a บวก b หาไงเดีย ก็ไปใช้สูตร cot ไปอีกรอบหนึ่งปะ คราวนี้พี่แบงค์หาจากข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงไปใส่ในนั้นละกัน cot c บวก d ก็มีค่าเท่ากับ cot c cot d บวกไม่ใช่บวกขอโทษครับ คูณอยู่กับ cot c ลบ1หารออกด้วย cot d บวก cot c cot d มันคือ cot ของ arc cot ตัวนี้ มันก็คือเอา31มาใช้ได้เลยถูกไหม แล้ว cot c ล่ะ cot c มันก็คือ cot ของ arc cot 21ก็เอา21มาใช้ได้เลย ลบ1หารด้วย31บวก21โอเคเอา31คูณ21นะเดี๋ยวทดเลขเลยนี่ทดเลขให้ดูเลย ก็เลยกลายเป็น31 2 1 2 2 3 6ก็เลยกลายเป็น651โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น651ลบ1หารด้วย31บวก21คือ52ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น650หารด้วย52ตัดเลขดีกว่า พี่แบงค์รู้ว่าแม่ ค่อยๆตัดแล้วกันเนาะ แม่13ตัดได้ตัวนี้ตัดเหลือ4แม่13ตัดตัวนี้เหลือ50ตัดด้วยแม่2อีก ตัดด้วยแม่2อีก ตัวนี้เหลือ2ตัวนี้เหลือ25ดังนั้น จึงเหลือแค่25ส่วน2โอเคนะครับ สรุปไอตัวแรกของเราเนี่ยมันก็คือ25ส่วน2ตัวคอร์ด C บวก D นะครับ โอเคไหม แล้วถัดไป พี่แบงก์ก็ไปหาคอร์ดของ A บวก B บ้าง คอร์ด A บวก B เมื่อกี้สูตรมันให้มาแล้วก็คือคอร์ด B คอร์ด A ลบ1ส่วนด้วยคอร์ด B บวกคอร์ด A คอร์ด B เรารู้ไหมคอร์ด B คือเท่าไหร่ คอร์ดของ arc cot 13ก็เลยกลายเป็น13แล้วคอร์ด A คือคอร์ดของ arc cot 7มันก็เลยเอา7ลงมาแทนค่า ลบกับ1ส่วนด้วย13บวก7 13คูณ7ได้91ลบ1 13บวก7ได้20ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น90ส่วน20เอาแม่10ตัดก็คือเลข0ตัดกันทิ้งไป ตัวนี้ก็เลยเหลือ9ส่วน2เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยเอา9ส่วน2มาวางแทนที่ cot a บวก b โอเคเริ่มคิดเลขได้ละ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น25ส่วน2บวกกับ9ส่วน2โอเคนะครับ คิดเลขเลย25คูณ9ได้225ส่วน4ลบด้วย1 25ส่วน2บวก9ส่วน2มันได้34ส่วน2ตัวนี้34ส่วน2ตัดเลขก็คือเหลือ17และข้างบนล่ะ ข้างบนก็ทำคอรนอมากลายเป็น225ลบ4ส่วน4ตัวนี้คูณด้วย1ส่วน17คือกลับเศษซ้อน ตัวนี้ก็เลยเหลือ221ส่วน4คูณ1ส่วน17พี่แบงค์เอาแม่17ตัด กับ221ถ้าตัดมานะครับจะได้13โอเคนะครับ ลองไปหารเลขดูมันคือ13ส่วน4 13ส่วน4ก็คือมีค่าเท่ากับ4มีค่าเท่ากับ3เศษ1ส่วน4หรือก็คือ 3.25 ครับผม ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อสอบเติมคำจึงตอบ เท่าไหร่ 3.25 หรือ13ส่วน4เอาไม่ใช่นี่ข้อนี้เป็นข้อสอบช้อยขอโทษครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบช้อย2โอเคนะครับ